วิธีการที่ทำให้ปัญหาหมดไปก็คือ จงคิดว่ามันไม่ใช่ปัญหาค่ะ โหฟังแล้วดูโลกสวยใช่ไหมคะ บอกต้องคิดว่าทุกอย่างไม่ใช่ปัญหาเหรอ พอจะอธิบายแบบนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วทุกเหตุการณ์นะคะ มันไม่ได้มีดีหรือไม่ดีในตัวของมัน การที่บอกว่าดีหรือไม่ดีเป็นปัญหาหรือเป็นกำไรเนี่ย มันอยู่ที่วิธีคิดค่ะ อย่างรถติด รถติดก็คือเป็นแค่เหตุการณ์รถติดค่ะ แต่รถติดไม่ใช่ปัญหาสำหรับทุกคนนะคะ บางคนรถติดเนี่ยรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันต้องรถติด แทนที่ฉันฉันจะได้ไปถึงที่ทำงานตั้งนานแล้ว ต้องมาติดอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเผลอๆเดี๋ยวจะโดนเจ้านายว่าเอาด้วยนะ นะก็คิดไปในทางที่เป็นกังวล แต่ในขณะที่อีกคนหนึ่งบอกไม่เป็นไร นั่งอยู่ในรถ ก็ ฟังพอดแคสต์ไปก็ได้ ฟังเพลงไปก็ได้ นั้นไหนๆมันก็ติดแล้ว แล้วเรายังมีเวลาอีกตั้งเยอะ อ่า ถ้าคนจะไปสายเนี่ย จะต้องร้อนรนละ รู้สึกมันเป็นปัญหา แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ไปสาย โอเคไม่เป็นไร เย็นๆ ฟังเพลงไปก่อนนะคะ นั่นนั้นหมายความว่า เหตุการณ์รถติดไม่ใช่ปัญหาสำหรับทุกคนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เราจะไม่มาเว่นเวอร์โลกสวยเนาะ เราก็มาดูตามความจริง ถ้าเหตุการณ์รถติด ทำให้เรารู้สึกไม่พอใจ เรายอมรับก่อนเลยค่ะว่าเราไม่พอใจกับเหตุการณ์นี้ค่ะ และจะบอกว่ามันเป็นปัญหาก็ได้ ถ้าเรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาจริงๆนะคะ แต่อย่างอื่นค่ะ เราต้องบอกว่าเราไม่พอใจก่อน อันนี้คือที่แน่ๆ เราไม่พอใจกับเหตุการณ์นี้ จากนั้นถามตัวเองค่ะว่า แล้วเรา จะทำอย่างไรให้ดีขึ้นในขณะนี้นะคะ ให้ดีขึ้นนี่หมายถึงให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นนะคะ เพราะแน่นอน ไม่ว่าคุณจะหงุดหงิดเท่าไหร่ คุณไม่ได้สามารถทำให้ รถในถนนเนี่ยบนถนนเนี่ย วิ่งคล่องขึ้นมาได้นะ หงุดหงิดไปก็เท่านั้นนะคะ สิ่งที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นก็คงทำได้แค่ปล่อยวาง ฟังเพลงไปเหอะ เออ ไหนๆมันก็ติดแล้ว ฟังเพลงไป ฟังพอดแคสต์ไปนะ สบายใจไปนะ เพราะมันทำอะไรไม่ได้แล้วนี่นะคะ ก็ลองเอา เหตุการณ์แบบนี้นะคะ ทั้งหลายที่คุณไม่พึงพอใจเนี่ย ลองเอามาพิจารณาดูค่ะ ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ ลองพิจารณาดูว่าเหตุการณ์นี้เราสามารถ ตีความเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ปัญหาได้ไหม และถ้าคุณรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้คุณไม่พึงพอใจจริงๆ ให้ถามตัวเองว่าคุณจะทำอะไรให้ตัวเองรู้สึกดีได้ในขณะนี้ค่ะ